ตอนที่ 266 เจ้าตัวน้อยของแม่ ผู้เฒ่าฉี ฉีเยี่ยนเธอช่างซื่อสัตย์จริงๆช่างเป็นวิธีคิดเงินที่ยุติธรรมมากๆฉีโม่เม้มริมฝีปากก่อนจะกระแอมออกมาเบาๆรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาดูแข็งทื่อไปทันที เรื่องนี้เฉินต้าคุ้นเคยมากที่สุดดวงตาของเขาเป็นประกายก่อนจะเดินเข้าไปพลางพูดขึ้นว่ายาของพี่โจอัศจรรย์มากและยังมีวางขายที่ร้านขายยาเสรินหนงถางในราคาเม็ดละ100,000 หยวนเป็นยาเทวดาที่สามารถช่วยชีวิตได้ถือว่าไม่แพงเลยสักนิดคุณภาพสมราคาอย่างแน่นอน ผู้เฒ่าฉีเองก็รับรู้ได้ถึงผลลัพธ์ของยาเช่นกันก่อนหน้านั้นเขาล้มฟาดลงกับพื้นโดยที่ศีรษะกระแทกพื้นอย่างจังเขารู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากแต่ที่แปลกคือตอนที่เขาตื่นขึ้นมาอีกทีกลับไม่ได้รู้สึกเจ็บตรงไหนเลย และยังมียาที่ทำให้เขามีสติตอนที่สลบไปนั่นอีกรวมถึงยันแผ่นนั้นที่ให้เขาแล้วได้ยินเสียงของคนที่คุยโทรศัพท์กับนักพรตนอกรีดคนนั้นใช่แล้วมันสมกับราคาจริง ฮ่าฮ่า ผู้เฒ่าฉีก็ไม่ได้ปฏิเสธเขายื่นบัตรธนาคารออกมาพลางกำลังจะบอกว่าในนี้มีเงินมากกว่า 200,000 หยวนและเขาจะมอบให้เธอหมด แต่เมื่อเห็นหนูน้อยหยิบเครื่อง POS ออกมาจากนั้นเธอก็หยิบบัตรไปรูดอย่างคล่องแคล่ว เขาอดที่จะรู้สึกตกตะลึงไม่ได้เธอถึงขั้นพกเครื่อง POS ติดตัวเลยหรือ อย่างไรก็ตามโจโจไม่ได้สนใจเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วหลังจากที่ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วเธอก็แกว่งขาเล็กๆไปมาพลางขอให้ฉินเลี่ยวางเธอลง จากนั้นเธอก็ได้หยิบสมบัติที่ได้มามากมายออกมากองที่พื้น ตระกูลฉินคุ้นเคยกับเหตุการณ์นี้ดีจึงมีแต่ฉีเยี่ยนเท่านั้นที่มองไปยังกระเป๋าเล็กๆของเธออย่างไม่เชื่อสายตาเพราะของที่เธอเอาออกมานั้นเป็นเตาหลอมยาที่สูงแทบจะเท่าคน จึงทำให้เขารู้สึกสับสนไปหมด ผีหลอกอีกแล้วอย่างนั้นหรือ แววตาของฉีเยี่ยนเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เขาก็เรียกสติกลับมาได้ในไม่ช้า หลานสาวตัวน้อยของเขาสามารถเรียกวิญญาณอัญญากลับมาได้เช่นนั้นจะมีอะไรที่เธอทำไม่ได้อีกล่ะ ใจเย็น ฮ่าฮ่า โจโจหยิบสมบัติออกมาเรื่อยๆจนเหงื่อไหลชุ่มเต็มหน้าผากไปหมด ในที่สุดเธอก็หยิบสมบัติออกมาหมดเสียทีก่อนจะมองไปที่ฉินเลี่ยอย่างกระตือรือร้นคุณพ่อคะช่วยส่งของพวกนี้ไปให้อาจารย์ที่ภูเขาหน่อยได้ไหมคะอาจารย์บอกว่าอารามซานชิงของเรายากจนมากแม้แต่อาวุธการต่อสู้ของศิษย์ยังไม่มีปัญญาซื้อและในตอนนี้เรามีครบแล้วค่ะ แววตาของหนูน้อยก็เปล่งประกายขึ้นและเต็มไปด้วยความร่าเริง ฉินเลี่ยหันมองเธอก่อนจะพยักหน้ารับเบาๆจากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นไปลูบศีรษะเธอเบาๆได้สิ ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณพ่อดีที่สุดเลยหนูน้อยวิ่งเข้าไปกอดขาของเขาอย่างออดอ้อนหลังจากที่กินข้าวเย็นเสร็จโจโจจึงได้เรียกจูซือเอียให้ขึ้นไปชั้นบน เธอเป็นเด็กที่ยุ่งที่สุด อัญญามองเธอด้วยรอยยิ้มก่อนจะหันไปทักทายแล้วลอยตามไปด้วย เมื่อเข้าไปข้างในเท่านั้นยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรเธอก็เห็นโจโจมุดเข้าไปใต้เตียงจากนั้นเธอก็เอาทองที่ซ่อนเอาไว้ออกมาเธอเอามันออกมาทั้งหมดรวมถึงเงินหนึ่งกล่องที่ฉีเยี่ยนให้มาเธอมาก็ไม่เว้นเธอผลักมันไปตรงหน้าของจูซือเอียตามด้วยหยิบบัตรธนาคารออกมาและพูดขึ้นว่าจูซือเอียเอาของทั้งหมดนี้ไปเถอะเอาไปแลกเป็นบุญกุศลและเมื่อแม่ของหนูได้ไปเกิดแล้วท่านช่วยแบ่งบุญกุศลให้แม่ของหนูหน่อยได้ไหม อันหยาหยุดชะงักลงทันทีที่ได้ยินคำนี้ หนูน้อยยังคงวุ่นอยู่กับการขนสมบัติออกมาจากใต้เตียงจึงไม่ได้สังเกตเห็นว่าเธอได้เขามาในห้องของหนูน้อยด้วยเช่นกัน จูซือเอียเห็นแต่ก็ไม่พูดอะไรเขาเพียงนั่งขัดสมาธิอยู่กลางอากาศพลางถามขึ้นว่าก่อนหน้านี้เคยให้ไปแล้วไม่ใช่หรือทำไมถึงยังต้องให้อีกล่ะ โจโจส่ายศีรษะคุณแม่พลาดโอกาสที่ดีที่สุดในการไปเกิดแล้วครั้งหน้าเธอจะต้องรับผลกรรมในระดับหนึ่งอย่างแน่นอนหนูจึงอยากให้บุญกุศลกับคุณแม่เยอะๆเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีในชาติหน้า เจ้าไม่เสียดายหรือนี่คือสมบัติทั้งหมดของเจ้าเลยนะ โจโจมองไปยังทองคำบนพื้นด้วยความเสียดาย ถึงกระนั้นในท้ายที่สุดเธอก็ยังกัดฟันพลางผลักสมบัติทั้งหมดไปตรงหน้าของจูซือเอียหนูน้อยพยักหน้าพร้อมกับพูดขึ้นว่าหนูไม่เสียดายหรอก หนูน้อยปิดตาของตัวเองและขอร้องจูซือเอียรีบเอามันไปเถอะไม่อย่างนั้นหนูอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ คือช่างปวดใจเหลือเกิน เงินหายไปอีกแล้วต้องหาเงินใหม่อีกแล้ว ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยตกลงกันเอาไว้ว่าของที่คนทางบ้านให้กับโจโจจูซือเอียจะเอามันไปไม่ได้ดังนั้นเขาจึงได้แต่มองดูทองคำเหล่านี้เท่านั้นเขายังคงทำตามกฎและไม่เคยละเมิดกฎเลยสักครั้ง แต่ครั้งนี้โจโจเอาของพวกนั้นมาให้เขาเองอย่าถามเลยว่าเขาดีใจแค่ไหน เมื่อมองไปที่อัญญาที่อยู่ด้านหลังจูซือเอียก็พยักหน้าได้ถ้าอย่างนั้นข้าขอทั้งหมดนี่เลยก็แล้วกันนะ ขณะที่พูดเขาก็โบกมือไปมา ทันใดนั้นทองคำที่อยู่บนพื้นก็หายไปทันทีและมีแสงสีทองว่าผ่านเข้ามาในห้องและโจโจก็ลืมตาขึ้นเช่นกัน เมื่อเห็นแขนที่มีสีทองส่องประกายของเขาหนูน้อยจึงอดอุทานออกมาไม่ได้ร้องว้าวด้วยความประหลาดใจแต่นึกถึงสิ่งนั้นต้องแลกมาด้วยทองคำของเธอดวงตาของหนูน้อยก็เริ่มมีน้ำตาไหลออกมา จูซือเอียท่านเปลืองเงินมากเลยโจโจลูบไปที่ศีรษะของตัวเองด้วยสีหน้าที่ดูเศร้าหมอง ทองคำมากมายขนาดนั้นแลกกับแขนแค่ข้างเดียวเองหรือ ถ้าต้องการให้แสงสีทองทั้งตัวของเขาฟื้นคืนจะต้องใช้เงินมากแค่ไหน เธอนับนิ้วอ้วนๆของเธอครู่หนึ่งจากนั้นสีหน้าของเธอก็ดูแย่ลง ความกดดันสูงจริงๆทว่าจูซือเอียกลับดูผ่อนคลายอย่างเห็นได้ชัดเขามองดูแขนสีทองของตัวเองอย่างพึงพอใจแขนข้างที่ถูกเย่หลิงเฟิงเอาบุญกุศลไปได้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว เมื่อเห็นหนูน้อยมีท่าทางที่ไม่ค่อยดีนักเขาจึงปลอบโยนเธอไม่เป็นไรเจ้าเพิ่งจะ5 ขวบเองยังมีเวลาอีกตั้งเยอะและห่างจากความสำเร็จอีกไม่ไกลมากแล้ว นี่คิดจะให้เธอทำงานไปตลอดชีวิตเลยหรืออย่างไร โจโจกระทืบเท้าอ้วนๆของเธอและร่างอ้วนๆก็กลิ้งไปมาบนเตียงอย่างทรมานใจ ส่วนจูซือเอียก็หัวเราะออกมาราวกับคนที่ไร้หัวใจไม่นานเขาก็ลอยกลับเข้าไปในรูปไม้แกะสลักพร้อมแขนสีทองของเขา อัญญาลอยเข้ามานั่งข้างเตียง เธอมองไปที่หนูน้อยก่อนจะยกมือขึ้นไปลูบศีรษะของเธอ ร่างกายของโจโจชะงักลงทันทีที่รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวนี้เมื่อเธอลืมตาขึ้นมาและเห็นว่าเป็นแม่ของเธอดวงตาของเธอก็เป็นประกายทันทีคุณแม่ หนูน้อยพุ่งเข้าไปในอ้อมแขนของเธอทันที อัญญากอดเธอไว้แน่นแววตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งเป็นอย่างมาก เธอเอาคางซบที่ศีรษะของหนูน้อยพลางเอ่ยขึ้นว่าขอบคุณนะโจโจ เธอมีสามีที่คอยเอาใจและมีลูกสาวที่กตัญญูแม้ว่าชีวิตของเธอจะสั้นมากทว่ามันก็มีความสุขมากแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับเธอแล้ว จู่ๆศีรษะน้อยๆของโจโจก็ยื่นออกมาจากอ้อมแขนของเธอและถามอย่างสงสัยว่าคุณแม่ขอบคุณหนูทำไมคะ ขอบคุณที่หนูเอาทองคำทั้งหมดมาให้แม่ยังไงล่ะอัญญาเอามือแตะไปที่ปลายจมูกของหนูน้อยอย่างอ่อนโยนพลางมองไปที่เธอด้วยสายตาที่อ่อนโยน เรื่องนี้เองหรือ โจโจกุมไปที่หน้าอกหนูน้อยโบกมือไปมาพลางพูดว่าไม่เป็นไรค่ะเงินทองอยู่รอบๆตัวหนูเอาไว้หนูค่อยหาใหม่ก็ได้ ทั้งๆที่รู้สึกปวดใจแต่หนูน้อยก็ฝืนทำท่าทางสบายๆออกมาสีหน้าดูมีชีวิตชีวาแบบนั้นยิ่งทำให้อัญญารู้สึกขบขันเธอจึงโอบหนูน้อยเข้ามาในอ้อมกอดของเธออีกครั้ง ทำไมลูกสาวของเธอถึงน่ารักขนาดนี้ ทั้งสองแม่ลูกกอดกันและคุยกันได้สักอัญญาก็ได้เล่านิทานให้โจโจฟังจนเธอหลับไปหลังจากที่หยุดเล่านิทานแล้วอัญญาก็มองไปยังหนูน้อยที่หลับสนิทไปแล้วซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจเหลือเกิน ฉินเลี่ยถือนมอยู่ในมือเขายืนอยู่นอกประตูแต่ไม่เข้ามาในตาของเขาเต็มไปด้วยความซับซ้อนแต่เขาก็รู้สึกโล่งใจเขาจึงไม่ได้เข้าไปรบกวนพวกเธอและเดินจากไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า รอโจโจหลับสนิทแล้วอัญญาถึงได้ลอยกลับบ้านไป เย่หลิงเฟิงยังไม่นอน เธอเข้าไปกอดเขาแล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ให้เขาฟังด้วยความรู้สึกที่ซาบซึ้งใจ เธอกอดเย่หลิงเฟิงเอาไว้ในอ้อมแขนพลางพูดออกขึ้นว่ามีพวกคุณอยู่ฉันรู้สึกมีความสุขมากเลยนะ เย่หลิงเฟิงจับมือของเธอเอาไว้ไม่คิดเลยว่าโจโจจะยอมเสียทองคำทั้งหมดเพื่อหยาหยา นี่คงเป็นสาเหตุที่เธอยอมเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในวันนี้ อัญญานึกถึงเรื่องนี้เช่นกันทันใดนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นและพูดว่าที่รักพรุ่งนี้คุณให้ที่ภูเขาทองคำกับโจโจอีกหนึ่งลูกเถอะ